เนาะ
ค่ะข้อปกปกติก็เป็นคน ทำธุรกิจอยู่ในจังหวัดสงขลาอยู่แล้วอยู่หาดใหญ่ค่ะ
อืมค่ะค่ะทำเกี่ยวกับอสังหาด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ ปกติพี่ทำเกี่ยวกับ เกี่ยวกับโครงหลังคาสำเร็จรูปอะค่ะโครงทับอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราคลุกคลีตรงนี้อยู่ก็เลยเห็นเราไปทำในแต่ละปีไม่ว่างเลยก็เลยไอ้ธุรกิจอสังหาน่าจะ
ตอบโจทย์เรา <laughs>
ใช่แต่จริงๆแล้วโดยพื้นฐานแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วนะคะ
ค่ะค่ะเอ่อหลังจากเรียนไปหนึ่งวันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไฟลุกตลอดเลย <laughs> ใช่ตอนนี้ก็ก็มีโครงการอยู่แล้วนะคะใช่ค่ะ
อยากทำแล้วตอนนี้ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็เลยมา เพิ่มเติมความรู้เพราะว่า เราอยากเรียนเชิญทุกคนนะคะว่า ศึกษาข้อมูลตรงนี้ได้ด้วยเพราะว่าความรู้ตรงนี้ มันมันสามารถเติมเต็มได้ตลอดเรียนรู้ได้ตลอดนะคะสอนการยิงแอดได้ตรงนี้ จุดประกายเลยค่ะเลยรีบมาเลย <laughs> เพราะว่าบางคอร์สเขาเขาไม่ได้สอนตรงนี้เขาสอนแค่ซึ่งทั่วไป basic พื้นฐานแต่ว่าที่เนี่ย ได้ครบทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ใช่ค่ะนะคะ
ขอบคุณมาก